นี้เรามีของมาอวดเป็น แล้วก็ ดู สภาพอีกถุงหนึ่งที่แบบว่าน่าสงสารมันมากเลยอะ เมื่อวานไปวัดได้พุทรามา อ่าไม่ได้ได้ตรงวัดนะเป็นเป็นอ่าตรงที่ องค์พระนเรศวร ก็จะมีชาวบ้านเขาเอาของที่มีมาขายแล้วเราก็เลยไปอุดหนุน อันนี้เป็นถุงที่ เฮ้ยไม่ใช่ อันเนี้ย ได้มาจากวัดหลวงพ่อทวดเออใช่ใช่ใช่ แล้วดูสภาพ โอ้ย อืม กินได้นิดนึง แต่เราจะมาเลือกกินถุงที่มันยังมีสภาพที่ยังพอกินได้อยู่ นึกถึงซีรีส์เกาหลีเขากิน เขากินอะไรนะมะเขือเทศเรากินพุทรา อือหือได้ยินเสียงไหมคะ อือหือ เลิศ